สวัสดีครับพบกับเช้านะครับวัน พฤหัสที่สองตุลาคมสองห้าหกแปดนะครับ ช่องพระดีพุทธคุณสูง อี พี ที่หนึ่งร้อยสามสิบหกนะครับ วันนี้นะครับมีพระสมเด็จนะครับมาแบ่งปันกันในราคาองค์ละ สองร้อยบาทและสามร้อยบาทนะครับ แถวที่หนึ่งจะเป็นองค์ละสองร้อยบาทนะครับแถวที่สองและแถวที่สามจะเป็นองค์ละสามร้อยบาทนะครับ สนใจโทรนะครับศูนย์ หก สอง ห้า หก ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หนึ่งนะครับ หรือแอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ รับชมองค์ที่หนึ่งได้เลยนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ จะเป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อสวยๆพิมพ์ทรงสวยๆกันเลยนะครับพิมพ์ทรงชัดเจนนะครับเนื้อหาชัดเจนครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับด้านหลังจะเป็นลูกคิดนะครับองค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองนะครับจะเป็นพระสมเด็จนะครับ พิมพ์ทรงสวยนะครับเนื้อสวยนะครับ จะมีเม็ดอะไรฝังอยู่ตรงหน้าอกของท่านนะครับ ด้านหลังจะเป็น ตาพญาครุฑนะครับ องค์ที่สองนะครับ ต่อไปองค์ที่สามนะครับองค์นี้พิมพ์ทรงสวยนะครับเนื้อสวยนะครับพุทธคุณสูงนะครับ เนื้อหาชัดเจนนะครับเนื้อหามวลสารชัดเจนครับ ซูมกันให้พี่ๆท่านๆกันดูชัดเจนนะครับ แบ่งปันกันองค์ละสองร้อยบาทนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่สามนะครับ ต่อไปองค์ที่สี่นะครับจะเป็นพระสมเด็จนะครับสมเด็จนะครับ ด้านหน้าจะสวยๆประมาณนี้กันเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ จะเป็นไก่เชอนะครับ องค์ที่สี่นะครับ ต่อไปองค์ที่ห้านะครับ องค์นี้เป็นเนื้อออกสวยๆนะครับ เนื้อสวยพิมพ์ทรงสวยนะครับ องค์ที่ห้านะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่ห้านะครับ ต่อไปองค์ที่หกนะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พระสมเด็จนะครับ แตกลายงาตามพื้นผิวของท่านนะครับ ตามผิวพระนะครับ แตกลายงาสวยๆกันเลยนะครับ น่าสนใจนะครับ แบ่งปันให้เช่ากันในราคาองค์ละสองร้อยบาทนะครับ จัดส่งฟรีนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่หกนะครับ ต่อไปองค์ที่เจ็ดนะครับ องค์นี้ก็พิมพ์ทรงสวยนะครับ พิมพ์ทรงสวยเนื้อสวยนะครับ แตกลายงาสวยๆกันเลยนะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ ด้านหลังนะครับ จะเป็นตาแผ่นดินนะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ ต่อไปองค์ที่แปดนะครับ องค์นี้ก็เป็นพระเนื้อเก่าๆนะครับ เนื้อแห้งๆนะครับ พุทธคุณสูงนะครับ องค์นี้ ผิวของท่านก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับ ขององค์ที่แปดนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นตาแผ่นดินเหมือนกันนะครับกับองค์ที่เจ็ดนะครับแต่อันนี้องค์ที่แปดนะครับ เนื้อของท่านก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่แปดนะครับ ต่อไปองค์ที่เก้านะครับแถวที่สองนะครับจะเป็นพระสมเด็จนะครับพร้อมกับกรอบนะครับ แบ่งปันกันองค์ละสององค์ละสามร้อยบาทนะครับ พร้อมกรอบนะครับสวยๆนะครับ พิมพ์ทรงสวยเนื้อสวยกันเลยนะครับแต่ละเนื้อแต่ละองค์นะครับ ด้านหลังนะครับจะ สวยนะครับ เป็นลูกคิดนะครับด้านหลัง องค์ที่เก้านะครับ ต่อไปองค์ที่สิบนะครับ องค์นี้เนื้อสวยมากเลยนะครับพิมพ์ทรงก็จะสวยนะครับ พร้อมกับกรอบสีทองนะครับประดับด้วยเม็ดเพชรสวยๆกันเลยนะครับองค์ที่สิบนะครับ ด้านหลังนะครับ องค์ที่สิบนะครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับองค์นี้ก็พิมพ์ทรงสวยนะครับแตกลายงาสวยๆแบบนี้กันเลยนะครับ ซุ้มสวยพิมพ์ทรงสวยนะครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ ด้านหลังนะครับ จะมีสลักตัวเลขนะครับสองสี่ ศูนย์สี่นะครับตัวเลขชัดเจนนะครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปองค์ที่สิบสองนะครับ องค์นี้ก็พิมพ์ทรงสวยเนื้อสวยกันเลยนะครับ ด้านหลังนะครับจะมีสลักคำว่าเฮงนะครับองค์ที่สิบสองนะครับ องค์ที่สิบสองนะครับ ต่อไปองค์ที่สิบสามนะครับ องค์นี้พิมพ์ทรงสวยเนื้อสวยนะครับ พระขององค์ท่านนะครับ จะแตกลายงาตามผิวพระนะครับ จะมีความแตกลายงาสวยๆนะครับ พร้อมกับกรอบสีทองนะครับ ประดับด้วยเม็ดเพชรสวยๆกันเลยนะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นตาแผ่นดินนะครับ องค์ที่สิบห้าขอโทษนะครับ องค์ที่สิบสามนะครับ องค์ที่สิบสามนะครับ ต่อไปองค์ที่สิบสี่นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ วัดระฆังนะครับ เนื้อของท่านจะสวยนะครับ เนื้อสวยพิมพ์ทรงสวยนะครับ ไม่มีรอยแตกรอยบิ่นนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่สิบสี่นะครับ องค์ที่สิบห้านะครับ องค์นี้เนื้อสวยนะครับ เนื้อสวยพิมพ์ทรงสวยนะครับ องค์นี้ ซูมกันให้พี่ๆท่านๆกันดูชัดเจนนะครับ องค์ที่สิบห้านะครับ องค์นี้สวยๆนะครับ ด้านหลังนะครับจะมีอักษรนะครับ สองสี่ศูนย์สี่นะครับ ตัวเลขชัดเจนนะครับ องค์ที่สิบห้านะครับ ต่อไปองค์ที่สิบหกนะครับ องค์นี้เป็นพระเนื้อเก่าๆนะครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆนะครับ แตกลายงาสวยๆตามผิวพระเลยนะครับ พิมพ์ทรงของท่านก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่สิบหกนะครับ ด้านหลังของท่านก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่สิบหกนะครับ องค์ที่สิบแปดนะครับจะเป็นพระสมเด็จฐานแซมนะครับแตกลายงาตามผิวพระของท่านสวยๆกันเลยนะครับ องค์นี้ซุ้มของท่านสวยมากเลยนะครับพระก็จะแตกลายงาสวยประมาณนี้กันเลยนะครับองค์ที่สิบเจ็ดนะครับ ด้านหลังของท่านนะครับก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อไปองค์ที่สิบแปดนะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ ซุ้มสวยพิมพ์ทรงสวยนะครับ เนื้อหาชัดเจนนะครับองค์นี้สวยๆกันเลยนะครับ พร้อมกับกรอบสีทองนะครับสวยๆกันเลยนะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นกาบไม้นะครับขององค์ที่สิบแปดนะครับ องค์ที่สิบแปดนะครับ องค์ที่สิบเก้านะครับ องค์นี้เนื้อของท่านสวยนะครับ เนื้อผิวของท่านสวยมากเลยนะครับองค์นี้พิมพ์ทรงก็จะสวยนะครับ จะมีรอยแตกไงเอจะมีพระแตกลายงานะครับตามผิวพระนะครับ จะมีความแตกลายงานะครับสวยๆกันเลยนะครับ องค์ที่สิบเก้านะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นตาแผ่นดินนะครับองค์ที่สิบเก้านะครับ องค์ที่สิบเก้านะครับ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบนะครับ องค์นี้พิมพ์ทรงของท่านสวยนะครับ สวยๆกันเลยนะครับพระครับแต่ละองค์นะครับ องค์ที่ยี่สิบนะครับองค์นี้สวยๆนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ด้านหลังจะมีก้างปลานะครับองค์ที่ยี่สิบนะครับ พร้อมกับกรอบสีทองสวยๆกันเลยนะครับ องค์ที่ยี่สิบนะครับ องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ องค์นี้เนื้อสวยนะครับพิมพ์ทรงสวยนะครับเนื้อหาชัดเจนนะครับ ซูมกันให้ดูชัดเจนนะครับ พิมพ์ทรงสวยเนื้อสวยนะครับกรอบก็จะสวยนะครับเป็นสีทองประดับด้วยเม็ดเพชรสวยๆกันเลยนะครับ แบ่งปันกันองค์ละสามร้อยบาทนะครับจัดส่งฟรีนะครับมีทั้งแบบเก็บเงินและแบบโอนเงินนะครับ องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับองค์นี้สวยๆนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ จะมีตุ่มๆขึ้นนะครับด้านหลังนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ องค์ที่ยี่สิบสองนะครับ องค์นี้เนื้อพระสวยนะครับเนื้อเนียนแตกลายงาสวยนะครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พระดีนะครับ พิมพ์ทรงสวยเนื้อหาชัดเจนนะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบสองนะครับ ด้านหลังจะเป็นลูกคิดนะครับ องค์ที่ยี่สิบสองนะครับ องค์ที่ยี่สิบสองนะครับ องค์ที่ยี่สิบสามนะครับจะเป็นพระสมเด็จปกโพนะครับ ครึ่งบนจะเป็นปกโพครึ่งล่างจะ ตรงหน้าอกของท่านลงมาตรงฐานจะเป็นลงรักทองนะครับ พระสวยนะครับเนื้อหาชัดเจนนะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบสามนะครับ ด้านหลังนะครับ จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับขององค์ที่ยี่สิบสามนะครับ องค์ที่ยี่สิบสามนะครับ องค์ที่ยี่สิบสี่นะครับ องค์นี้สวยๆนะครับพิมพ์ทรงของท่านสวยนะครับซุ้มสวยเนื้อหาชัดเจนนะครับ พร้อมกับกรอบสีทองสวยๆนะครับประดับด้วยเม็ดเพชรสวยๆกันเลยนะครับ เนื้อหาชัดเจนพิมพ์ทรงชัดเจนนะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบสี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นตุ่มๆขึ้นนะครับขององค์ที่ยี่สิบสี่นะครับ องค์ที่ยี่สิบสี่นะครับ ชอบองค์ไหนนะครับ สนใจองค์ไหนนะครับ ติดตามหมายเลขได้เลยนะครับ วันนี้มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ องค์นะครับ แถวที่หนึ่งนะครับ องค์ที่หนึ่งถึงองค์ที่แปดนะครับ จะเป็นพระไม่ใส่กรอบนะครับ องค์ละสองร้อยบาทนะครับ แถวที่สองแถวที่สามนะครับ ตั้งแต่องค์ที่เก้าถึงองค์ที่ยี่สิบสี่นะครับ จะเป็นองค์ละสามร้อยบาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง นะครับ ห้าหกศูนย์ แปดสี่เจ็ดหนึ่ง นะครับ หรือแอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ ทางเรามีบริการโอนเงินและเก็บเงินปลายทางนะครับ จัดส่งฟรีทุกรายการนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ